ห้าทับอะไร
ห้าทับเจ็ดครับ
สายวิทย์
สายวิทย์คณิต
ห้องเก่ง
ห้อง
ห้องรองท็อป
ห้อง ห้องแรกของสายวิทย์ถ้าไม่นับ
สาย
ห้องเรียนพิเศษนะครับ
โอเสสายท็อปไม่สายสายธรรมดาแต่ห้องสายวิทย์
ครับ
แต่อาจจะมีเพชรอยู่เยอะใช่ไหม
เพชรเยอะอยู่ครับ
เพราะไม่มีตังค์ไปจ่ายค่าถูกถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ได้เออเดี๋ยวถามนิดนึงก่อนจะสอนเรื่องไอ้อะไรนะเรื่องแก้สมการเนี่ย เด็กพื้น เด็กพื้นแน่นอยู่ใช่ไหม
ฟังก์ชันตรีโกณใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ฟังก์ชันตรีโกณถ้าเอาเป็นตัว แรกๆอะที่หาค่ามุมแทนค่ามุมอะไรเงี้ยค่อนข้างแน่นแล้วจะมาหลุดไปช่วงเมื่อกี้ที่เป็นประยุกต์ใช้
มันจะได้
หน่อยนึง ถ้าใช้สูตรเยอะๆครับ จะใช้สูตรแต่ว่าจำสูตรถ้ามีสูตรเนี้ยได้ ได้
อันนี้มา ตีแก้ตรีโกณเนาะคือมันมันมันบูรณาการเนาะหลายๆประเด็นมา ถามว่าเด็กเด็ก เด็กด้วยสายตาเราเด็กได้ไหมสักครึ่งห้อง
ครึ่งห้อง
คือคือมันจะคิดทันทันเราสอนในความหมายว่า มันต้องจอยเรื่องนี้มาจอยเรื่องนี้จอยเรื่องนี้เราเข้าใจคำถามไหมมันมันทัน
ครึ่งห้องเนี่ย
<laughs> ติดทัน
ไม่น่าจะทัน
<laughs>
แต่ส่วนใหญ่เด็กอะถ้าไม่ทันห้องเนี้ยจะถาม
จะถามกันเองจะคุยกันถามกัน
ใช่ครับ กับท้ายคาบเดี๋ยวจะถึงมาแล้วเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ถึงมาแล้ว
อ๋อ งงมาตรงไหนมาได้ยังไงอะไรยังไง
ใช่ครับ เด็กจะถามใช่
อ๋อ คือเด็กว่ามีความใฝ่เรียนกันอยู่แล้วก็เด็กจะ เด็กจะดีนะหมายถึงว่าเด็กใส่ใจแล้วก็เพื่อนสัตว์เป็นเด็กเก่งที่อาจจะไม่มีตังค์ สอนเรียนเสริม ก็ถือว่าใช้ได้ก็ ก็คนได้ก็อาจจะมีผู้หญิงอยู่กลุ่มนึง
ผู้หญิงที่นั่ง
เด็ก
นั่งตรงกลางข้างหลังครับ จะพอช่วยในห้องได้
เออแสดงว่าพอ คือคือเห็นเราสอนเราสอนแต่ละเคสละเคสสามสี่ห้าข้อน่ะมันเคสแต่ละ แต่ละกรณีกรณีจะแล้วมันก็จะใช้ของประยุกต์มาที่ประยุกต์มาที่ อันนี้เอกลักษณ์ก็มาเสริมหน่อยหนึ่งก็ คือถ้าเรื่องเรื่องนี้จริงเรื่องยากยากมากด้วยเพราะแต่ละเคสแต่ละอันมันมันค่อนข้างจะ ค่อนข้างมองมองยาก อันนี้เราเราให้ทฤษฎีให้ความรู้แล้ว อันนี้ก็มีอะไรเสริมให้เด็กลองไปทำไหม
อาจจะมีแบบฝึกหัด ที่เหลืออีกด้านหลัง
น่าจะให้เด็กลองดู
ครับ
หรืออาจจะมี คือคือสอนไอ้กลุ่มยากๆแบบนี้หมายถึงไอ้เรื่องยากๆอาจจะให้ ให้โจทย์ไปแล้วให้เฉลยไปเลยก็ได้ เหตุผลที่ให้เฉลยเพราะมันเป็นเรื่องซึ่ง กว่ากว่าจะคิดได้แต่มันไม่ใช่เหมือนเรื่องสมการทั่วไปให้คิดเราให้เด็กไปคิดว่าเราก็มาเล่าสู่ว่าเออทำไมได้มาเด็กมันจะได้สังกับคือคือไม่จำเป็นต้องเดี๋ยวนี้เฉลยเป็นเรื่องปลายเปิดละเพราะนั้นก็ทำไงเด็กจะเข้าใจ ไอ้ที่พอเด็กจะอ่านสอบมหาลัยมันจะต้องดูเฉลยแต่มันจะทำความเข้าใจแล้วก็เพียงแต่ว่าเราลองมากรณีเคสแบบนี้ที่กูให้อาจารย์ล่อสายตาไม่ครบเคส แบบนี้มาไอ้หนูลองไปดูให้เคสเฉลยไปเราเข้าใจไหมเพราะมันเด็กโตเด็กเก่งจะต้องแบบต้องต้อง advance จะไปเรียน ให้ เหมือนกับไอ้ที่เราเรียนเฉลยได้ อาจจะต้องเราก็มาสู่มาเล่าฟังดูว่าเราเรามาเฉลยเด็กเข้าใจไหม อาจจะทบทวนก่อน แต่ว่าถ้าเพื่อนตีโกนมันเรื่องเยอะมันอาจจะ ครูมาสอนว่าท่านก็เรื่องเรียนเรื่องสอบเรื่องสอบไหม
ใช่ครับ มันสองเดือนแล้วที่คุณมันยังไม่จบเลย
เรื่องเรียนเรื่องสอบเรียนสอบแต่เพลินมันเรื่องยากเนาะเอ่อต่อไปก็อาจจะลองลองทบทวนแต่ถ้าเกิดแต่ถ้าเกิด แต่เอา ถ้าข้อสอบเทียบเคียงกับที่เราสอน อาจจะเปลี่ยนซับ ซับข้างในหน่อยหนึ่งมันก็อาจจะพอได้ก็ถือว่ามัน มันมาได้ระดับหนึ่งก็ลองหรืออาจคิดแบบที่คุณแนะนำให้ไป เอาโจทย์เพิ่มเพิ่มดีกรีแต่ว่ามันคล้ายๆเป็นซิกแซกมุมนู่นมุมนี้อาจจะมีลุมมุม เอ่อคอแลนนั้นคอแลนนี้ก็ให้ไปเฉลยเอาเฉลยให้เด็กเลยพอมันพอเรียนมันต้อง advance มันต้องรีบรีบทำความเข้าใจเพราะคุณจะรู้จากจุดนึงอะ สารพัดเรื่องมา ก็จะมาหาได้ตรงนี้อันนี้ฝากเฉยๆเพราะเห็นในห้องเด็กไม่ได้มีโอกาสที่จะมาฝึกเลยใช่ไหมพอมัน
ช่วงนี้ค่อนข้างอัด
เฉพาะ อัดอัด ถือว่าใช้ได้ก็ลองดูเพราะว่าเด็กน่าจะ ทำความเข้าใจไม่ยาก มีมีอะไรเพิ่มไหม
มีอะไรเพิ่มไหม ไม่มีครับแต่ว่าช่วงเนี้ยมห้าเนื้อหาเทอมนี้จะหนัก มันเลยจะอัดกันเพราะว่าช่วงแรกผมจะยืดช่วงที่หามุมที่เป็นพื้นฐานของด้านตรีโกณจะยืดหน่อยแต่พอประยุกต์ใช้จะค่อนข้างไปรวม
หนักเรื่อง ให้แน่น แน่น
อยากได้ให้พื้นฐานแน่นก่อนแล้วจะประยุกต์ใช้ว่ากันอีกรอบหนึ่งถ้ามีเวลา
เด็กเข้าใจไหมว่าทำไมต้องบวกต้องลบ ข้อห้า
เข้าใจ ไอตัวสองข้าง
อ่าตัวสองได้ใช่ไหม
ได้ได้ ได้
ทำไมลบทำไมบวกทำไม ควรอะไร ลบบวกอะไรเด็กเด็กแน่นอยู่แล้ว แต่แต่มันอาจจะเอ่อจะคิดช้าหน่อยกับหนึ่งแปลงมุมมาเป็นมาเป็นเรเดียน แล้วก็งงงงไปงงมา แต่ยังไม่มีเอ่อ อะไรมากมายไม่มีเซต้า อ่ะก็แต่ว่าถ้าอาจจะสอนไปไว้แต่ว่ากรณีเด็กบางบางคนไม่ทันก็ต้องมามีครูฝึกนิดนึง อาจจะ เรื่องสายตาเยอะแหละเพราะว่า
ผมใช้วิธีการสอบครับถ้าสอบแล้วผมอาจจะถ่ายรูปข้อสอบเด็ก
บูรณาการ
ที่ผิดนะ ถ่ายตัวผิดนะ ขึ้น
ให้ดู
ให้ดู
อ๋อผิดตรงไหน
แล้วก็ทั้งบวกลบคูณหารทั้งอะไรก็ค่อยๆแก้ไปแต่ก็ไม่ถ่ายเฉพาะตัวข้อสอบไม่ได้ถ่ายชื่อเด็กนะขึ้น ให้เด็กเขาดูว่าตรงนี้ผิดตรงนี้ไม่ไม่ควรทำแบบนี้อะไรเงี้ยครับ ที่เด็กมันยังเข้าใจผิดอยู่แล้วก็ใช้ตรงนั้นปรับ หลังสอบ
ก็ อาจจะถ้าบุคลิกเราก็เหมาะกับการเป็นครูอะสอนช้าๆชัดๆเออ เหมาะกับการสอนนักเรียนเด็กที่เก่งนะ แล้วก็เด็กที่ให้สร้างกระบวนการคิดก็เสียงดังฟังชัดได้ไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ดังลั่นห้อง แต่เพลินเด็กมองดูตั้งใจเรียนมากไหม
ปกติปกติก็จะ alert กว่านี้
เหรอ
ครับเด็กตั้งเด็กห้องเนี้ยตั้งใจใช่ครับ
พูดปั๊บพูดปั๊บเนี่ยแต่วันนี้รู้สึกไม่ค่อยถามตอบเงียบๆเนาะโอเคอ่ะถือว่าจะได้อ่ะครับเยี่ยมสวัสดีครับ